เคยสงสัยกันบ้างไหมคะ ว่าทำไมในยุคที่ทุกอย่างเนี่ยกำลังพัฒนา แต่สถานีรถไฟแล้วก็ป้ายจอดรถบางแห่งเนี่ยกลับร้างหาย บางที่ก็กลายเป็นสถานีที่ถูกลืม ไม่ได้รับการพัฒนา แถมไม่ได้รับการดูแล วันนี้มีคำตอบมาให้แล้วค่ะ อย่างที่เรารู้กันดีนะคะ ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยจะมีจุดจอดรถอยู่ 2 แบบด้วยกัน นั่นก็คือสถานีรถไฟแล้วก็ป้ายหยุดรถนั่นเองค่ะ ซึ่งสถานีรถไฟนะคะจะเป็นจุดจอดรถหลักขนาดใหญ่ ที่มีเจ้าหน้าที่เนี่ยประจำสถานี แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ซึ่งแตกต่างจากป้ายหยุดรถที่เป็นเพียงจุดจอดรถขนาดเล็ก มีไว้สำหรับขบวนรถไฟที่วิ่งในระยะสั้นๆ หรือว่าสายชานเมืองเท่านั้นค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่าค่ะ ว่าแล้วสถานีที่ดีเนี่ยมันควรที่จะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้าง สถานีรถไฟที่ดีนะคะ ควรที่จะต้องมีความปลอดภัยทั้งในด้านของความปลอดภัยด้านอุบัติเหตุ และความปลอดภัยด้านอาชญากรรม ควรมีความสะดวกสบายและบริการที่ครบครัน ควรมีสิ่งอำนวยความสะดวกเบื้องต้น เช่น เก้าอี้ ห้องน้ำ ชานชาลาที่สามารถบังแดดบังฝน ทางลาดสำหรับคนพิการ และที่สำคัญเนี่ยควรที่จะมีไฟฟ้าที่ส่องสว่างได้อย่างทั่วถึง ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของความสะอาดค่ะ ควรจะมีความสะอาดทั้งในตัวของสถานีเอง แล้วก็ห้องน้ำภายในสถานี นอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญมากๆเนี่ยก็คือควรที่จะเข้าถึงได้ง่าย พร้อมทั้งมีการเชื่อมต่อกับระบบขนส่งสาธารณะอื่นๆนั่นเองค่ะ แล้วป้ายหยุดรถที่ดีล่ะ ควรที่จะต้องเป็นยังไง แน่นอนค่ะว่าป้ายหยุดรถเนี่ยถึงแม้จะเป็นจุดจอดรถขนาดเล็ก แต่ก็ควรจะต้องมีชานชาลาที่สามารถกันแดดกันฝนได้ ควรที่จะต้องมีเก้าอี้ให้ผู้โดยสารเนี่ยสามารถมานั่งพักได้ และที่สำคัญเนี่ยควรจะต้องมีไฟฟ้าที่ส่องสว่างเพื่อเพิ่มความปลอดภัยนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ มันก็เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานในการใช้บริการที่ประชาชนเนี่ยพึงได้รับในการใช้ขนส่งสาธารณะค่ะ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันก็ยังมีอีกหลายสถานีค่ะ ที่กลายเป็นสถานีที่ถูกลืม เป็นสถานีรถไฟแล้วก็ป้ายหยุดรถที่ยังมีผู้คนใช้งาน แต่กลับไม่ได้รับการพัฒนาดูแลและซ่อมแซม และจากผลสำรวจเนี่ยจึงทำให้ทราบว่ามีอีก 4 สถานีที่กลายเป็นสถานีที่แย่ ซึ่งแย่ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะและจากการสำรวจผ่านโพสต์นี้ในกลุ่มของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ จึงทำให้ทราบว่ามีสถานีชุมทางทุ่งสงอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่เป็นสถานีที่มีผู้ใช้จำนวนมาก แต่ขนส่งสาธารณะเนี่ยกลับไม่ทั่วถึงนั่นเองค่ะ จากเคสที่ได้รับมานะคะ เป็นคุณป้าคนหนึ่งที่เขาเนี่ยเดินทางไปกับกรุงเทพทุ่งสงบ่อยครั้งมาก ซึ่งเขาเนี่ยเลือกที่จะใช้สถานีชุมทางทุ่งสง เนื่องจากว่าเป็นสถานีที่เขาเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายมากที่สุด แต่กลับกันสถานีนี้เองอะค่ะ เป็นสถานีที่ไม่ได้มีขนส่งสาธารณะในการเชื่อมต่อ มากมายขนาดนั้น เขาก็เลยจำเป็นจะต้องให้ผู้สูงอายุที่บ้านนะคะมารับมาส่งอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งในต่างจังหวัดเนี่ยการมารับมาส่งในช่วงของเวลาตีสี่ตีห้าเนี่ยมันถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เช้ามาก แล้วก็ น่ากลัวแล้วก็มีความอันตราย ดังนั้นเนี่ยจึงมองว่าสถานีชุมทางทุ่งสงเนี่ยก็ยังเป็นสถานีที่ ไม่ได้ดีมากเนื่องจากไม่ได้มีขนส่งสาธารณะที่เชื่อมต่อได้อย่างเพียงพอนั่นเองค่ะ ที่ถัดไปนะคะจะเป็นป้ายหยุดรถพระราชวังสนามจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ ป้ายหยุดรถที่นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งป้ายที่มีคนเนี่ยพูดถึงมากที่สุด เนื่องจากเป็นป้ายที่ยังมีนักศึกษาแล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยใช้งานอยู่ แต่กลับเป็นแค่ศาลาพักพิงที่ไม่ได้รับการดูแลแล้วก็ซ่อมแซมเลย ซึ่งสภาพในปัจจุบันเนี่ยก็ทรุดโทรมลงไปมากๆนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นป้ายหยุดรถมะม่วง2ต้นอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ป้ายหยุดรถนี้นะคะเป็นป้ายหยุดรถที่คนในตัว ตำบลในตัวอำเภอเนี่ยจะใช้ในการเชื่อมต่อไปต่างจังหวัดใกล้ๆ หรือว่าไปต่างอำเภอใกล้ๆ ในการค้าขายนะคะ แต่ว่าสภาพในปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ ป้ายหยุดรถที่นี่นะคะ ไม่มีแม้ชานชาลาที่สามารถกันแดดกันฝนได้ จึงมองว่ายังเป็นป้ายหยุดรถที่แย่อยู่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นป้ายหยุดรถบ้านตะโกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ป้ายหยุดรถที่นี่นะคะ เคยเป็นไวรัลอยู่ช่วงหนึ่งในโซเชียลเนื่องจากมีคลิปคุณลุงคนหนึ่งที่เขายืนโบกรถไฟนะคะ ซึ่ง ป้ายที่นี่นะคะเป็นแค่ศาลาพักพิงแบบนี้ที่ไม่ได้มีแม้กระทั่งชานชาลาหรือว่าไม่ได้มีไฟที่ส่องสว่างได้อย่างเพียงพอ จึงมองว่าป้ายนี้นะคะควรที่จะ ได้รับการพัฒนามากกว่านี้ เพราะว่ามันยังมีประชาชนยังมีชาวบ้านที่เขายังใช้อยู่นั่นเองค่ะ แล้วสงสัยกันไหมคะว่าแล้วทำไมสถานีเหล่านี้เนี่ยมันถึงยังไม่ถูกพัฒนา การรถไฟแห่งประเทศไทยเขาใช้เหตุผลอะไรในการเลือกที่จะพัฒนาแค่บางสถานี จากการที่ได้สัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยนะคะ จึงทำให้ทราบมาว่าในอดีตเองเนี่ยการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาก็ได้มีการพัฒนาสถานี โดยการใช้โครงการ Smart Station ซึ่งเป็นโครงการที่ต้องการยกระดับสถานีรถไฟให้มีความทันสมัย มีความปลอดภัยใช้งานสะดวกมากยิ่งขึ้น โดยเขาเนี่ยจะใช้เทคโนโลยีดิจิทัลค่ะที่เข้ามาช่วยในการบริการและก็จัดการสถานี ซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยเองเนี่ยเขาก็จะมีหลักเกณฑ์ของเขาในการคัดเลือกว่าเขาจะนำสถานีไหนเข้าร่วมโครงการนี้บ้าง ซึ่งสถานีที่ได้เข้าร่วมโครงการแล้วก็ได้พัฒนาจนสำเร็จเนี่ยก็มีเป็นสถานีกลางบางซื่อกรุงเทพอภิวัฒน์นั่นเองค่ะ แต่ในปัจจุบันเองเนี่ยโครงการนี้เนี่ยมันก็หมดอายุไปแล้วก็ไม่ได้ดำเนินสานต่ออะไร ดังนั้นเนี่ยการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาก็ได้มีการ เรียกได้ว่ามีเกณฑ์ในการพัฒนา แบบใหม่ ซึ่งเขาจะเลือกใช้เกณฑ์ศูนย์ราชการสะดวกนั่นเองค่ะ ซึ่งเกณฑ์นี้เองเนี่ยจะเป็นเกณฑ์การคัดเลือกสถานีที่อยู่ในตัวเมืองต้องเป็นสถานีที่มีความพร้อม แล้วก็เป็นสถานีที่อยู่ในบริเวณศูนย์ราชการนั่นเองค่ะ ซึ่ง การรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาก็บอกว่าใน 1 จังหวัดเนี่ยก็จะมี 1 สถานีที่เป็นแบบนี้ เขาเนี่ยไม่สามารถจะทำให้ทุกสถานีเนี่ยเป็นแบบนี้ได้ เนื่องจากมีงบประมาณที่จำกัด แล้วก็มีหนี้ที่เพิ่มสูงขึ้น จึงจำเป็นจะต้องจำกัดงบประมาณ แล้วก็พัฒนาไปทีละนิดทีละหน่อยนั่นเองค่ะ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลอีกเหตุผลที่ว่าแล้วทำไมบางสถานีมันถึงโดนยุบโดนยกเลิกไปนั่นเองค่ะ เนื่องจากรฟท.เนี่ยเขาบอกว่าเขามีหนี้ที่เพิ่มสูงขึ้น เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องยุบบางสถานีลง โดยใช้เกณฑ์ว่า สถานีไหนที่มีผู้ใช้งานลดน้อยลงเนี่ยเขาก็จะยุบจากตัวสถานีให้เหลือเป็นเพียงป้ายหยุดรถที่จะมีรถจอดแต่ว่าไม่ได้มีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่เคยประจำสถานีนั้นๆ แล้วโดนยุบไปเนี่ยเขาก็จะโดนส่งตัวย้ายไปยังสถานีอื่นที่มีอัตรากำลังขาดนั่นเองค่ะ เพราะปัจจัยที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ก็เลยทำให้เข้าใจได้อย่างชัดเจนว่าทำไมมันถึงมีสถานีที่ร้างหายไป แล้วก็มีสถานีที่ถูกลืมจำนวนเยอะมากๆ เนื่องจากรฟท.เนี่ยเขามีหนี้ที่สูง แล้วก็มีงบประมาณที่จำกัด ดังนั้นเนี่ยเกณฑ์การเลือกพัฒนาของเขาเนี่ยเหตุผลที่เขาเลือกพัฒนาแค่บางสถานีเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาไม่มีเงิน เขาก็เลยพัฒนาแค่สถานีที่อยู่ในตัวเมืองที่มีผู้คนใช้เยอะๆ ที่มีคนเข้าถึง ดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้สถานีในชนบทบางแห่งเนี่ยก็ถูกทุบร้างทิ้งหายไป แล้วก็บางแห่งก็เหลือยุบเป็นแค่ป้ายหยุดรถให้รถไฟเนี่ยจอด แต่ก็ไม่ได้มีพนักงานประจำสถานีเพื่อลด ต้นทุนที่สูงขึ้น แล้วก็เพื่อลดอัตราคนนั่นเองค่ะ